นี่ซื้อแมคโครใหม่ครับ รับเหมา ขายจ้างเราใหม่จ้างได้นะเดี๋ยวผมขับรถเข็นไอ้ขับรถดัน
ใช่แผนกดัน
เราขับรถใหม่ครับฝีมือยังไม่เก่งครับรับงานถูกๆครับนะให้ถูกๆไปเลยครับ อ่าถมพร้อมขุดพร้อมขุดพร้อมถมพร้อมดันครับเที่ยวละห้าบาท ไปทำงานกันเดี๋ยวไม่เสียเวลา
เดี๋ยวแล้วห้าดันพร้อมดันใช่ไหม
ห้าบาทพร้อมดันไป
เอาก็เอา
มาขึ้นรถ
จบเลย
โห
ดันมาแล้วดันดัน เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหตักเลยนะ จะเทหมดนะ ถังแล้วมั้งโดนทีอ่ะ
ต้องออกรถใหม่
ไกลไปไกลไป
ฮะ
ไกลไป
ไกลไป เอาก่อนเดี๋ยวถอยหลังไว้ให้
โอ้ย ปิดจ็อบไม่ทำแล้วงาน
จะไปซ่อมรถได้วะเนี่ย โอ้โห ไปซ่อมรถใหม่นะ
ไปเอาที่สองดันเลยเองอ่ะ
อะไรไง
ดันเลย
ยังเล่นเลย
เองเอาหน่อยเดียว
ดันไม่เป็นน่ะ
นี่เดี๋ยวหนูตักให้
เที่ยวที่สองมาแล้ว
ให้ไหมตักให้ไหม
หมดแล้วมั้ง
ให้ตักน้อยๆก็ได้
นี่เดี๋ยวหนูใส่ให้ใส่นิดเดียว
ตอนนี้เป็นโค้ชตักไม่ได้แล้วเดี๋ยวพัง ไป แหม แต่ดีๆดิ แหม แหมรถแรงรถแรงไปกี่บาทแล้วเนี่ยสามเที่ยวสิบห้าบาทแล้ว
คนอุตส่าห์จะช่วย แต่รถนี้มันใช้งี้เหรอ
ฮะ ใช่งี้แหละเดี๋ยวรถบดก่อน
ใช่เลย
เดี๋ยวบด
มันไม่ใช่แบบใช้ตักดินนะ
เดี๋ยวอัดแน่นก่อน
แหม
รถแมคโครตกงานซะแล้ว
ยี่สิบบาทแล้ว ดันดีๆ
รถนี่มันเป็นรถดันเลย
รถตัก
เออหนูก็ว่ามันไม่ใช่รถดัน
จะใช้ผิดประเภทอะไรอย่างนี้แหละ
อ่าเรียบแล้ว
อัดก่อนเจ๊อัดดินก่อน
อ่านี่ครับเสร็จแล้วเที่ยวละห้าบาท อ่าอันนี้จริงๆนะครับใครอยากจะใช้แมคโครนะแถวบ้านนะครับ
หนูได้
อยากให้น้องไม้ไปขุดก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์หาทุนการศึกษาให้น้องด้วยอันนี้เพิ่งซื้อรถมาใหม่ครับยังไม่มีงาน ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นเพื่อนผมขับครับรับงาน บอกไว้ก่อนนะครับราคาอาจจะไม่ ไม่เท่าอาจจะถูกกว่านิดหน่อยเพราะว่า เรายังไม่มีประสบการณ์ในการขุดเรายังไม่เคยรับงานครับ อาจจะทำงานไม่ดีเหมือนมืออาชีพครับแต่ใครอยากได้แบบว่างานไม่แพงมากลองติดต่อมาได้ครับขอแค่ค่าน้ำมันขอแค่มีพื้นที่ในการฝึกฝนครับนะตอนนี้ไม่มีครับ เสาร์อาทิตย์จะเป็นน้องไม้ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นเพื่อนผมครับใครอยากติดต่องานครับติดต่อมาได้ครับมีตอนนี้มีแค่แมคโครนะครับ อาจจะมีรถดำมา
นั่นไง ก็จบจากงานนี้ไปซ่อมรถก่อน
เดี๋ยวไปซ่อมรถก่อนรถพัง อาจจะมี อะไรวะที่ไหนแล้ววะ เออจบพอใครอยากจะตอนนี้มันมีแค่แมคโครอาจจะมีแค่รถดำเป็นเป็นรถกระบะดำนะครับใครอยากติดต่อมางานงานมา
เพราะกระบะดำก็คือแบบเข้าที่แคบได้
ใช่ติดต่องานก็ติดต่อมาได้นะครับอาจจะตอนนี้ยังไม่มีพออะไรครับอาจจะมีหัวเจาะอะไรมาพวกงานโครงการคลองครับก็รับนะครับ อาจจะเป็นน้องไม้ขับแมคโครถ้าเป็นงานถมที่อาจจะเป็นเจ๊ขับรถดำอะไรครับตอนนี้ก็กำลัง เหมือนว่าค่อยๆเริ่มอะครับนะใครอยากติดต่องานก็ติดต่อมาได้ครับในเพจหรือโทรมาก็ได้นะครับไปแล้ว ซ่อมรถก่อนพัง